สวัสดีครับผม BU Homeservice ครับ ซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายครับ วันนี้ผมพามาดูปัญหานะครับ ห้องน้ำรั่วที่เกิดการรั่วจากชักโครกและห้องน้ำมีกลิ่นครับ โดยสาเหตุของห้องน้ำรั่วเนี่ยผมต้องอธิบายกันครับว่ามี สาเหตุมาจากหลายสาเหตุนะครับ และก็หลายปัจจัยปัจจัยนะครับ แต่วันนี้ผมจะสรุปนะครับ ของปัญหาห้องน้ำที่กำลังทำอยู่นี้ว่าบ้านนี้เกิดจากสาเหตุนี้เกิดกลิ่นเพราะเหตุนี้เพราะอะไร เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ ส่วนสำหรับใครที่นะครับ ติดตาม นะครับแฟนเพจผมหรือว่าในช่องทางการติดต่อของบริษัท BU Homeservice ก็จะรู้ครับว่าผมทำเกี่ยวกับงานห้องน้ำรั่วซึมนี้ให้ความรู้มากมายนะครับ แล้วก็ทำเป็นหลายๆคลิปโดยกระจ่างแต่วันนี้ผมยกกรณีเคสนี้อย่างเดียวให้ชมครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือปัญหาของ เอ่อ ท่อชักโครกนะครับ ซึ่งวางผิดตำแหน่งเดี๋ยวดูนะครับ อธิบาย ด้านหลังครับก็จะเห็นว่ามีการปูกระเบื้องเป็นแนวในส่วนของ นะครับ โซน ชักโครกนะครับ ตีเป็นกระเบื้องตัดเป็นแนวไว้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ การวางท่อนะครับ ต้องวัดจากผนังมาถึงตัวท่อเนี่ยประมาณที่เท่าไหร่ครับ สามสิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า นะครับ ท่อ อยู่ เกิน สามสิบจุดห้า นี้ท่อก็จะอยู่ประมาณ center อยู่ประมาณ สามสิบสาม เซนนะครับ แล้วก็ ชักโครกต้องอยู่กึ่งกลางของแนวกระเบื้องที่เขาถูกกำหนดไว้ แต่จะเห็นว่าช่างวางท่อวางห่างจาก center อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสอง เซนติเมตร ครับพอวางตำแหน่งท่อผิดไป ยี่สิบสอง เซนติเมตรปุ๊บนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ พอวางผิดไป ยี่สิบสอง เซนติเมตร เกิดอะไรขึ้น พอวางผิดไป ยี่สิบสอง เซนติเมตร ก็กลายเป็นว่า คนตั้งชักโครกจำเป็นจะต้องมาสไลด์พื้นหรือว่าสกัดพื้นเป็นแนวเพื่อที่ให้ของเสียไหลไปลง ในท่อ ของเสียนั่นเองครับ เมื่อเกิดปัญหาการขุดพื้นเจาะพื้นสไลด์พื้นเพื่อบังคับให้ของเสียไปลงท่อ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดครับพอที่ของเสียตกปุ๊บ มันไม่ได้ไหลไปทันที มันจะมีการตกค้างอยู่ที่ จุดที่ถูกขุดถูกสไลด์ถูกเจาะนะครับ แล้วก็ทำให้กลิ่นตีขึ้นมานะครับ ส่วนที่เกินถึงจะไหลไปนะครับ ก็คือเกิดปัญหาทำให้เกิดปัญหาของการรั่วซึม และเกิดปัญหาของกลิ่นนั่นเองครับ รวมถึงมุมนู้นครับ ทางโครงการได้วางนะครับรู floor drain หรือรูน้ำทิ้งนะครับ เข้าไปชิดกับตัว ขาของเคาน์เตอร์มากเกินไป ซึ่งเวลาช่างปูกระเบื้องนะครับ เจ้า floor drain เนี้ยนะครับ ก็จะไปเบียดกับ เข้าขาเคาน์เตอร์นะครับ ช่างก็ทำการเหมือนเดิมครับ สไลด์พื้นนะครับทำให้เกิดปัญหาของน้ำรั่วตามมาในที่สุดครับเพราะน้ำไม่ได้ลงท่อโดยทันทีครับ แต่จะไปลงที่พื้นก่อนครับ วันนี้ผมก็ทำการ ย้ายตำแหน่งท่อนะครับ เพื่อให้ได้ในระยะ center นะครับ ก่อนทำการลงสารกันซึม เราจะทำการซ่อมพื้นในจุดที่รั่วอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ ทำการลงสารกันซึม ต่อจากนั้นก็ปูกระเบื้องด้วยสารกันซึมนะครับ ถ้าลูกค้าจะเพิ่ม option พิเศษนะครับ โดยการเพิ่มสารกันซึมทับหน้าก็สามารถแจ้งทางบริษัทเข้ามาได้เลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกับผม BU Homeservice ครับ ซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ